มาดามคาริสาครับ สวัสดีครับ
พอเราโดนด่าเยอะๆเรารู้สึกว่าวันนี้อยากออกไปแล้วอยากได้รับความรักบ้างจัง
หนูสนิทกับโจ้ก่อนที่เขาจะดังถูกไหม
หนูดังกว่าโจอี้วันนะ <laughs> เอาวะ
เคยคุยกับผู้ชายมากที่สุด คุยนะ
คุยนะ
กี่คน
หกหก
เธอนี่มันร้ายจริงๆนะฮะคาริสา
เก่าแล้วพี่ซีหนูชอบคิดว่าคนอื่นคาดหวังเวลาไปไหนอะต้องเมาให้สุดต้องเต้นให้แรงขึ้นโต๊ะได้แล้วขึ้นซ่อมค่อยเป็นเป็นเพื่อนรอบโต๊ะจะแบบ
แล้วเป็นไหม
มึงยังไม่ขึ้นโต๊ะอีกใช่ไหมหนูอะเคยทำอย่างเงี้ยจนเอ็นไขว้หนูขาดอะคือหมอถามว่าเล่นกีฬาอะไรหนูบอกว่าหนูไม่ได้เล่นหนูเต้นเยอะหนูตีลังกาบนเก้าอี้หนูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ ช่วยกลับมารักกันได้ไหมจะนานเท่าไรก็รอ
ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ
เอาละน้อยแฟนเก่า
ขอต้อนรับมาดามคาริสาครับ
สวัสดีค่ะทำไมเรียกหนูว่ามาดาม
สวัสดีค่ะ อ่ะ ก็นี่ไง ก็คุณเป็นมาดามไง ก็เรียกตามไอ้
อ๋อโจอี้
บักจ่อยไง
เพราะว่าหนูเป็นลูกครึ่งแล้วโจอี้ชอบพูดภาษาอังกฤษชอบบอกว่าตัวเองเป็นลูกครึ่งประเทศนู้นประเทศนี้ชอบไปประเทศนู้นแต่คือไม่ได้ไปไหนนะแต่เหมือนเป็นแบบนักช่างฝันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบอยากจะรู้สึกว่าแบบคุยกับเราเป็นเหมือนแบบมาเดิมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ มันรั่วเปล่าไอ้โจ้อะ
อ๋อนี่
หนูสนิทกับโจ้ก่อนที่เขาจะดังถูกไหม
หนูไม่ชอบคำนี้เลยหนูรู้สึกว่าแบบ
เอ้าทำไมอ่ะ
พอเราสนิทกันมากๆอ่ะมันจะไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบดังไม่ดังเพราะเราจะเห็นเขาเป็นแบบคนเดิมเสมอแล้วแล้วด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เขาแบบธรรมดามากๆจนเรามันไม่ได้รู้สึกว่าแบบจากคนที่เออเป็นไทยบ้านแล้วแบบจู่ๆมาแบบ
คนธรรมดาเออเออเออ เป็นซูเปอร์สตาร์
มันไม่ได้มี feeling นะจนเราไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างแต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบความฝันเขาสำเร็จมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าโจอี้ภูวศิษฐ์คือคนที่ให้สรรพนามนี้กับหนู
ค่ะ ใช่
แต่ย้อนกลับไปตอนนั้นคือเป็นหนูเป็น
ไม่เคยมีใครเรียกเลย
The Face แล้วถูกไหม
เป็นแล้วหนูดังกว่าโจอี้วันนะ
Face แล้วถูกไหม
เอาว่าทำไมเล่าเลย
จริงๆคนน่ะรู้จักคาริสาแล้วล่ะพี่อ่ะก็รู้จักคาริสาจาก
ค่ะ
The Face ให้มารู้สึกชอบจริงๆอ่ะตอนได้มาเจอแล้วเอางี้พี่ไม่คิดจริงๆว่าหนูจะเป็นคนมันๆแบบนี้รู้ป่ะหนึ่งคือหนูเป็นลูกครึ่งแล้วแบบหนูเป็นนางแบบ
หนูเหมือนเมียพี่ไหมคะ
ไม่เหมือนแต่ตอนนี้พี่ว่าเหมือนพี่รู้สึกคือพี่เอาจริงๆภาพนะคือนางเป็นนางแบบนางสวยเซ็กซี่เราก็คิดว่า
ค่ะ หนูขี้ act พี่ซีถ้าให้พูดง่ายๆคือหนูขี้ act ขี้เก๊กเลยอ่ะหนูก็มาทบทวนตัวเองว่าทำไมคนอ่ะรู้สึกว่าหนูตลกตอนนี้ทั้งที่หนูรู้สึกว่าหนูอ่ะเหมือนเดิมอาจจะเพราะว่ามันเพิ่งมี
เป็น
YouTube เยอะขึ้นมันเพิ่งมีรายการที่แบบเอาดาราไปเป็น
อืม
guest มากขึ้นสมัยก่อนก็คือเล่นละครแล้วตอนนั้นที่ act เยอะๆเพราะคนด่าเราเยอะเราเนี่ยเหมือนเป็นคนมีปมอ่ะรู้สึกเหมือนทำอะไร
ด่าเรื่อง
เข้ามาแล้วคนรู้สึกว่าเราแบบก้าวร้าวเราพูดตรงเราแรงเราไม่มีสัมมาคารวะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าคนโดนว่าเยอะๆอะทำอะไรมันก็ระวังไปหมดพอระวังไปหมดมันก็คงมีจังหวะที่เราก็ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองหรือเราหาตัว
อืม อืม อื ม
ตัวละครในวงการให้ตัวเองอะยังไม่เจอจนสักพักแบบช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชอบมันไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 วันเวลามันเปลี่ยนไปเนาะ
พี่จริงคือหนูโดนด่าตอนสิบหกไงมันจะมาเป็นตัวเองมันก็ไม่กล้ามันเลยเป็น
ตอนนั้น The Face คืออายุเท่าไหร่
สิบหกอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นอย่างนี้ไหมพอออกจากบ้านปุ๊บเหมือนเราต้องเล่นละครแล้ว
ด้วยแต่แต่ไม่รู้ตัวนะพี่ซีเหมือนแบบพอเราโดนด่าเยอะๆรู้สึกว่าวันนี้อยากออกไปแล้วอยากได้รับความรักบ้างจัง
พยายามที่จะแบบ อืม
คราวนี้มันออกจากบ้านด้วยความแบบเฟกแหละ
อืม
ร่าเริงผิดปกติยิ้มผิดปกติ nice ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงหนูเป็นคนแบบ
อืม
nice จะร่าเริงนะแต่ไอที่หนูเคยเป็นมันอาจจะแบบผิดปกติเหมือนรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ชอบใช่ปะ fierce เลย
อืมพอวันเวลามันผ่านไปเราเข้าใจมุมนี้มากขึ้นเหรอ
ใช่ตอนนั้นมันไม่มีภูมิอะค่ะตอนนี้มันมีภูมิมันก็คงแบบเอออันไหนโดนด่าก็แก้
คนเข้าใจคาริสามากขึ้นแล้วสบายขึ้นไหม
สบายขึ้นเยอะค่ะ
ซึ่งหนูเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเข้าวงการแล้วถูกไหม
มานานแล้วค่ะ แต่หนูว่าอีกคนนึงที่ทำให้หนูมั่นใจจริงๆอ่ะคือพี่ป๊อปเพราะสมัยก่อนใช่คือทุกคนพยายามจะแบบ
คือ พี่ป๊อปปองกูล
grooming หนูพยายามจะล้างหนูอะให้เป็น character ที่คนชอบเราก็พยายามจะเปลี่ยนตามที่เขาแนะนำแต่เหมือนมันมีวันหนึ่งพี่ป๊อปก็เหมือนบอกว่าแบบปล่อยให้เขาเป็นแบบของเขาให้เขาเกลียนแบบของเขาแล้ววันหนึ่งคนก็จะชินและจะชอบเขาไปเองเพราะเขาเป็นตัวของตัวเองอะไรคือแต่ก่อนหนูไม่กล้าเกลียนไม่กล้ากวนส้นตีนเพราะหนูรู้ว่าแบบทำอะไรก็ผิดจังหวะพี่ซี
แต่วันนี้คือ
เต็มที่เลยอะ
เต็มข้อถ้าวันนี้คนพูดถึงคาริสา character ของหนูจริงๆคือเซ็กซี่ไหม
ด้วยแต่หนูไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่แบบร้อนแรงอะคน
ไม่ร้อนแรงอะไร
<laughs> คิดเองเหรอ
เปิดซิเปิดซิ
มันไม่พอเลยพี่ซี
อะไรนี่แบบว่าชอบมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไฮเออ
High cut อ่ะพี่รู้ป่ะว่า high cut แบรนด์วินพราลินนะคะคอลเลกชันใหม่ขอขาย คือจริงๆมันจะไม่ high แบบนี้พี่ซีแต่คืออันที่เขาเอามาให้มันผิดไซส์หนูมันเป็นไซส์ S ก็เหมือนเวลาเมียพี่ใส่ชุดว่ายน้ำที่หิมะ
ไม่เหมือนแต่อันนี้มันดูคนอื่นมันโอ้โหมัน
มันเป็นคนอื่นไงถ้าหนูถ้าหนูแฟนหนูดูแฟนหนูก็ไม่รู้สึกอะไรอะหนู
บอกเน่ๆ มีแฟนไหม
มีแฟน
ถ้าสมมติว่าด้วย character หนูแบบเนี้ยพี่ว่าผู้ชายน่าจะชอบ
ค่ะ ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายชอบจีบแต่อยู่ด้วยกันนานๆมันต้องเป็นผู้ชายที่แบบ independent นิดนึงต้องไม่ขี้หึงขี้หวงเพราะว่าพี่ซีหนูแบบหนูกล้าเล่นกับผู้ชายโดยแบบเล่นอะบางทีผู้ชาย
อิสระ อืม ไม่ได้รู้สึกอะไรจริงๆถึงขั้นว่านี่ถามจริงเคยไปนอนห้องเดียวกับโจยี่ภูวศิษฐ์จริงเหรอ
ไม่ได้รู้สึกจริงๆ จริง
นอนด้วยกันเลยเหรอ
มันไม่รู้สึกอะไรพี่พี่รู้ไหมว่าถ้าหนูเราคิดอะไรกันอะมันจะไม่จิ้นเพราะเราไม่รู้สึก
เพราะคนจะชอบจิ้นถูกไหม
คนมันจะรู้สึกอะไรที่มันดูแบบไม่ใช่แน่ๆอะมันเลยอินอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ทำไมหนูถึงบอกว่าผู้ชายถึงไม่ชอบวะ
หนู extro คือหนูเป็นคน introvert ในบ้านแต่
extrovert
extrovert นอกบ้านมากๆคือเวลาอยู่บ้านหนูพักผ่อนไงพี่ซีอยากทำกับข้าวอยากทำกาแฟดูทีวีอยู่แบบอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
หนูเป็นคนประหลาดมากเลยนะทำไมนอกบ้านถึงเป็นคนเปิดเผยนะ จริงไหมว่าคุณ direct message ไปหาเขาอ่ะ
ไดเรกชอบคือตอนแรกก็กล้าๆกลัวมันกลัวเสลอพี่คือมันรุ่นน้องนึกออกไหมแล้วมันก็แบบ
เพราะอะไรชอบอะไรในตัวนาง
หนูว่านะ เหมือนเขาเพิ่งได้เป็นตัวของตัวเองแล้วมันแบบมันสดชื่นเหลือเกินอะหนูรู้สึกถึงความสดชื่นที่เขา present ออกมาในสื่ออะ
พี่จะบอกให้นะ นี่ แล้ว
แล้วหนูเป็นเหมือนเขาเลยหนูชอบคิดว่าคนอื่นคาดหวังเวลาไปไหนอะต้องเมาให้สุดต้องเต้นให้แรงทุกคนต้องมีความสุขขึ้นโต๊ะได้แล้วขึ้นซ่อมค่อยเป็นเป็นที่สมมติว่าหนูไปปาร์ตี้แล้วปาร์ตี้คนมากำลังออกมาเพื่อนรอบโต๊ะจะแบบ
แล้วเป็นไหม
เขาทำให้เรารู้สึกมันเป็นหน้าที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอันใหญ่หลวง
อ่า แล้วเราไม่ทำ
ทำ
<laughs> แล้วทำทำไมอ่ะ
หนูเคย หนูเคยไปงานแต่งที่หนูไม่ได้สนิทกับแบบบ่าวสาวแต่เขาเป็นเพื่อนสนิทของแฟนอ่ะเขาอาจจะเป็นคน nature แบบเรียบร้อยกันเยอะๆแต่มันเลยดูอ๋อเพื่อนก็เลยสะกิดว่าแบบมึงยังไม่ขึ้นโต๊ะอีกใช่ไหม
entertain
แล้วต้องขึ้นแล้วก็ต้องทำให้คนอีกร้อยคนมีความสุข
อืมหนูก็มีความสุขแต่เหนื่อยไหม
หนูเลยเข้าใจพี่มี่เหนื่อยเวลาหลับคือหลับฝันดีเลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่หยุดอ่ะ
หนูหยุดขึ้นเยอะมากพี่ซีหนูว่าเคยทำอย่างเงี้ยจนเอ็นไขว้หนูขาดอ่ะ
เฮ้ย
คือหมอถามว่าเล่นกีฬาอะไรหนูบอกว่าหนูไม่ได้เล่นหนูหนูเต้นเยอะหนูตีลังกาบนเก้าอี้หนูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คาริสาหนูรั่วมากนะหนูเป็นคนรั่ว
ใช่พี่ หนูดีขึ้นแล้วพี่หนูดีขึ้นแล้วจริงๆหนูเชื่อว่าที่พี่เจอทุกวันนี้คือหนูอาจจะสนุกแต่อีความทโมนทั้งหมดความ
จริงเหรอ เออ
หนูดีขึ้นแล้ว
มีวีรกรรมแบบเดือดเดือดไหมสมัยก่อนที่เวลาหนูกำลังจะบอกว่าอะไรหนูกำลังแดดแม่งลงลูก
ใครแหละอ่ะหนูนั่งบังให้
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหนูกำลังหนูกำลังจะ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
แสดง
ยังไงไม่รู้อ่ะ
แดดมันอยู่นี่เดี๋ยวนะมันแสบตาหันไปมองแป๊บนะแป๊บนะ
อ่ะแล้วตอนนี้นะคะเพื่อไม่ให้ผิวเราพังนะคะพี่ซีมีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกคุณผู้ชมที่ดูอ๋อโอเค
ไม่ได้มางานผิว มีไหมสมัยก่อนเนี่ยแซบอย่างเงี้ยผู้ชายต้องมาจีบเยอะสิ
หนูว่าหนูไม่ได้เป็นคนแซ่บแต่หนูสนุกแล้วผู้ชายเหมือนคิดถึง นึกออกว่าเหมือนมันมันไม่ได้
อืมเออ
feel เหมือนแบบว่าเราตัว top เราตัวอะไรแต่เหมือนแบบมันสนุกมันคิดถึงมันเข้าใจหัวอกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนคิดถึงอะ
เออ มีไหมมีผู้ไหนไหมที่แบบไอ้ตัวเนี้ยจุดด่างพร้อยของชีวิตอะไรเงี้ยมี
ด่างพร้อยหรอ
ที่แบบเป็นเรื่องแบบแซบๆของหนูเลยนะมีไหม
สักคนหนึ่งแหละเออเขาชอบเราเหมือนแบบมันก็อยู่ในกลุ่มแล้วก็เราโสดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออชอบก็จีบเลยอะไรอย่างเงี้ยจีบเลย
เออเออทำไม เออแล้ว เขาพูดกับคาริสาเหรอว่า ชอบนะ
เขาดูชอบแต่หนูเข้าไม่ถึงเราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเหมือนแบบรู้สึกมันแบบได้ใช้อำนาจบารมีอะไรสักอย่าง
แล้วยังไงแล้วมันแล้วมันแล้วมันเป็นเรื่องยังไงเรื่องราว
ก็ได้คุยกันแต่หนูรู้อยู่แล้วคือคนรอบตัวหนูรู้อยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ชอบแต่หนูว่า
อ่า อ้าว
มันเป็นสิ่งที่ไม่ด
แต่ แป๊บหนึ่งนะไม่ชอบ
ีเด็กๆดูไว้ห้ามทำ
ไม่ชอบแต่ว่าง
ไม่ชอบแต่ว่าง
บริหารเสน่ห์อะไรอะไร
ใช่
แล้วยังไงแล้วเราทำอะไรไม่ดีกับเขาหรือเขาทำไม่ดีกับเรา
ก็เทเลยก็เทเลยมันเขาชอบเราเกินไปแล้วไม่เล่นละเขาเล่นไม่ไหวละ
ผู้ชายในสเปคคาริสาเป็นไง
แต่ก่อนนะแต่ก่อน
เออ
bad boy เท่มี character
แบดบอยเจ้าชู้
ดูติดดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีรอยสัก
ที่รอยสักก็ไม่ได้รู้สึกดึงดูดแต่แค่รู้สึกว่าแบบคน cool ๆอะไรอย่างเงี้ยคนแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือชอบคน cool ๆอันนี้หมายถึงว่า first impression แบบทาง physical นิสัยอะ
ใช่ เออแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ยนิสัยหรอไม่กำหนดนิสัยเลย
คือถ้าชอบแล้ว
ชอบแล้วชอบเออหนูไม่ค่อยมีนิสัยที่เป็นแบบต้องมี ข้อดีกับข้อเสียคือกล้าคุยกล้าทำความรู้จักไม่ชอบก็เปลี่ยน
อืม ก็แฟร์นะพี่ว่าแล้วถ้ามาความรักปัจจุบันเนี่ย
แฟร์ ตอนนี้ตอนนี้อะไรก็ได้ที่มันสบายสบายไม่ไม่ต้องแบบเป็นกังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้โอเคค่ะ
อืม ตอนนี้โอเคไหม โตกว่าหรือเท่ากันหรือว่า
หนูมีแฟนโตกว่าตลอดพี่ซี
โตนี่โตขนาดไหน
ก็มากกว่าสิบปีอ่ะ
เฮียถามจริง
ใช่
หนูอาจจะสบายใจก็ได้มั้ง
ใช่ผู้ชายมีวุฒิภาวะมันดึงดูดเราคือหนูรู้สึกว่าถ้าหนูจะต้องไปสนุกสนานไปเที่ยวผับไปอะไรเงี้ยไป adventure หนูไปกับเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงได้ซึ่งต้องเข้าใจว่าหนูอะไม่ได้เจ้าชู้เวลามีแฟนอะไม่เจ้าชู้ก็เลยต้อง
อืมอืม
<laughs> ซับซ้อนป่ะ
เคยคุยกับผู้ชายมากที่สุดคุยนะ
คุยนะ
เออคุยนะคุยนะเวลาเปิดมาปุ๊บ pop up ขึ้นมาในไลน์กี่คน
หกหก
แล้วบริหารกันยังไงอ่ะหกคน
มันไม่ได้ชอบมันไม่คิดมากอยู่แล้วไง
เออนี่มันร้ายจริงๆนะฮะคาริสา
เก่าแล้วพี่ซีตอนนี้หนูดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมาก
มันเป็นเรื่องในอดีต ตอนนี้คือพอแล้ว
ใช่
วันนี้คาริสายังเป็นคนเดิมแต่ นิ่งขึ้น
เยอะมากพี่ซี
เพราะอะไรทำไมอะไรคือจุดเปลี่ยนที่รู้สึกว่าเออกูไม่เอาแล้ว
แฟนคนนี้มั้งคะ
เหรอ
คือไม่ได้อวยยศเขาอะไรขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าแบบพอมันเจอคนที่แบบสบายใจไม่ต้องโทรตามไม่หึงหวงแล้วก็ไม่โดนหึงหวง
แล้วคาริสาหึงเขาไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูหึงเขาไหมหรอ
เป็นคนขี้หึงไหม
หนูเป็นคนไม่ขี้หึงแต่หนูไม่ชอบคนโกหก
อ่าเข้าใจเข้าใจถูกถูกเข้าใจได้
ประเด็นคือที่หนูบอกว่าไม่อยากให้โกหกอ่ะเพราะว่าเราให้อภัยได้นะพี่ซีเพราะว่าเวลาที่เรารักใครเราให้อภัยได้อยู่แล้วแต่ความไว้ใจมันจากร้อยมันจะลงลงลงแล้วหนูกลัวว่าถ้าวันหนึ่งผู้หญิงมันสะสมอ่ะความไว้วางใจมันเพิ่มไม่ได้ไงมันความรักมันเพิ่มได้แต่ความไว้วางใจมันเพิ่มไม่ได้หนูเลยพยายามจะบอกคนที่เราคบอยู่ว่าแบบไม่ควรโกหกกันให้มันแย่แค่ไหนต้องบอกกัน
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมซึ่งตอนนี้คือคุยกันโอเคตอนนี้ถือว่า
ก็คุย
settle สบาย happy
เวลาแหละมั้งคะ
เออเออ หนูมีซิงเกิลของตัวเองด้วยอ่ะ
โอ้ยใช่พี่ซี
พี่เนี่ยไปนั่งดูเนี่ยหนูจะพูดอยู่ตลอดเลยว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนชอบร้องเพลงมาก
ชอบมาก
แต่พี่ไม่รู้ว่าหนูพูดตลกหรือว่าหนูพูด
หนูพูดจริงๆจริงๆหนูอยากเรียนด้วยพี่ป๊อปไม่ให้เรียนเขาบอกว่าถ้าหนูเรียนหนูไม่เป็นตัวของตัวเองสอนหนู
อันนั้นคือจริงๆเหรอ ขอบคุณนะคะที่อะไรนะกล้าสอนหนู
กล้าสอนหนู
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
สามจุดสอง ล้านวิวครับ
พี่รู้ไหมว่าหนูสามล้านคือไม่ได้ใช้เวลาเป็นปีนะอาทิตย์เดียว
ทำไมถึงไปทำเพลงได้กับโอ๊ต
โอเคหนูรู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนเป็นโควิดแล้วหนูได้ร้องเพลงให้คนตาบอดฟังและหนูก็ร้องเพลงเพี้ยน สงสารเขาเนาะเขามองไม่เห็นแล้วเขามีแต่หูที่ดีมากๆอ่ะเลยยังต้องมาฟังเสียงหนูคือตอนนั้นหนูเพี้ยนหนักแบบแล้วมั่นใจหนักอ่ะจะเหินก็เหินจะสูงก็สูงอะไรอย่างเงี้ยคนมีความสุขเฉยเลยอ่ะ
อ่า
ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าถ้าดาราไม่ perfect คนจะไม่มีความสุขแต่วันนั้นพอเราโชว์ความไม่ perfect ของเราออกไปด้วยความมันเป็นไลฟ์สดแต่คนกลับมีความสุขเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือมันเป็นทางของเราวะ คือหนูโชคดีที่คนรอบตัวหนูสนับสนุนอย่างมาดามฟินอย่างเงี้ยเขาเห็นว่าเราแบบเขาก็มาช่วยสปอนเพื่อนๆทุกคนคือมาฟรีแล้วแบบดาราก็เยอะมากมาถ่ายให้ถ้าเราทำเพลงแล้วเราไม่มีค่ายอ่ะเราจะสตรีมมิ่งไม่ได้อะค่ะหนูก็เลยต้องเอาเพลงอ่ะเราไปบอกเขาแล้วหนูเป็นเพลงแรกของเข้าสู่มิวสิกนะก่อนที่เขาจะมี
อืม
เอ็ม วี เพลงแก่นอะไรของเขาอีกอ่ะแล้วแล้วกลายเป็นว่ามัน
โอ้นี่ คาริสาผู้มาก่อนการหนูวะเนี่ย
ใช่แต่มันเป็นการล็อกตัวเองพี่ซีเพราะว่าค่ายเพลงอื่นน่ะไม่มีใครกล้าทำเพลงให้หนูเพราะเขาคิดว่าหนูเป็นเด็กพี่โอ๊ต
อ๋อ
ไม่กล้าข้ามเส้น
แล้วทำไมไม่ทำต่ออ่ะ
แต่ไม่มีงบไง
มันต้องใช้ตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอก็ไม่ต้องไป เอ็ม วี เต็มข้อขนาดนั้นสิ
อ๋อเหรอแล้วอัดอ่ะอัดร้อง
อัดร้องเดี๋ยวนี้มันก็ทำนิดเดียว
คือตอนนั้นน่ะหนูไม่แต่งเพลงอะไรเองเลยนะพี่ซีคือตอนนั้นก็พี่แบงก์ก็เป็นญาติที่ทำเพลงให้โจอี้อะค่ะเขาก็ทำทั้งหมดทั้งทั้ง
นั่นแหละ นั่นแหละพี่พี่รอพี่แบงค์อยู่เนี่ย
แม่เขาก็คือทำให้ทั้งหมดแล้วหนูก็อัดร้องในห้องที่พี่ซีอะ
อ๋อจะกับโจอี้อ่ะฮะ
หนูอัดอะวันละท่อนนะคะก็คือสมมติขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เขาสอนหนูคือหนูก็หาไปเรื่อยๆอะคือทีละทีละนิดทีละนิดหนูน่าจะอัดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งตีหนึ่งตีสองก็แวะไปอัดอะไรอย่างเงี้ย
เพลงหนึ่งก็คืออ่านอาทิตย์หนึ่งพี่แบงค์ก็แบบเออลองดูลองหาไปเรื่อยๆอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่เขา
นี่แหละพี่รู้ว่าหนูอยากร้องเพลงพี่เลยเชิญมาออกรายการ
ใช่ค่ะ
Sing with Me
ดีใจมากหนูดีใจมากๆพี่ซีค่ะ
เอาจริงๆวันนี้ได้ร้องเพลงด้วยกันหน่อย
หนูชอบครอบครัวพี่ซีมาก
ถูกไหม แต่เนี้ยถามจริงคือในขณะที่มาถ่ายกับพี่นี่คือนัดกับเมียพี่เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ มันแจ้งเขาไว้ก่อนวันนี้มีถ่ายรายการกับสามีพี่นะคะโอ้ได้เลยเดี๋ยวพี่ประชุมวันนี้ก่อนนะมันก็
คือนางบอกพี่ว่าถ่ายคาริสามากี่โมงเนี่ยเขาประชุมนู่นนี่เนี่ยนัดกับนางแล้วนะไม่นัดกันตอนไหนวะก็เลยงง
แล้วเขาจะเออ แล้วตอนนั้นหนู
นี่ขนาดนี้พี่เป็นคนเชิญเขามาคาริสาไม่เคยคุยกับพี่เลยใน
ไม่เคยดีเอ็มไม่เคย
ในไอจีอ่ะ แล้ววันนั้นฮามากไปถ่ายรายการกันแฟนฉันวัดประหลาดครั้งแรกเจอคาริสาครั้งแรก
อ๋อเออ
แล้วนางเดินเข้ามาบอกว่าพี่พี่รู้ไหมหนูอะชอบเมียพี่มากนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นน่ะคิดดูจักรวาลจัดเรียงอ่ะ
คืนนั้นเลย คืนนั้นเลยเจอพี่นี่เลยค่ะคือบอกพี่ซีเสร็จถ่ายรายการเสร็จหนูก็ไปต่อพอไปถึงแล้วหนูก็แบบเฮ้ยฉันไม่เจอสามีเขาแล้วฉันได้เจอเขาด้วยแล้วหนูก็เดินไปแบบ
และสภาพเขาเป็นไง
ก็เลื้อยนิดนึง เลื้อยบนดาดฟ้าซึ่งแบบ มันก็ยี่สิบชั้นก็ได้เป็นห่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดูเหมือนแบบทำเพื่อเพื่อนอ่ะเออเขาดูไม่ได้นึกถึงตัวเองอ่ะ ไม่ค่อย
เอาโอเคเดี๋ยวฝาก
อุ้ยนี่พี่จะหยุดคุยแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะจะ
มันน้อยไปอ่ะคุยอีก
ไม่จริงๆก็คุยได้จริงไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ามันก็โอเคแล้ว
อ่าโอเคโอเคค่ะได้
อ่ะวันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้จะร้องเพลงโอ้ละหนอแฟนเก่าค่ะ
โอ้กำลังเพลงใหม่เลยกำลังเดินเลยนะ
ขอให้พี่ซีเป็นแฟนเก่าหนูได้ไหมตอนหนูร้องเพลง
พี่ยินดี
เอางี้ถ้าสมมติว่าจินตนาการย้อนกลับไปเพราะเวลาร้องมันจะต้องนึกถึงแบบภาพเหตุการณ์ถ้าเราจะมีโอกาสได้เป็นแฟนเก่ากันควรจะเป็นก่อนพี่มี่ถูกไหมคะ
ใช่พี่โก้
พี่ซีคบกับพี่มี่กี่ปีละ
สิบแปดปีค่ะกำลังจะสิบเก้าแล้ว
อ่ะถ้าสิบแปด ก็ถ้าย้อนกลับไปอ่ะสูยี่สิบกลมๆหนูก็น่าจะประมาณเจ็ดขวบคือตอนนั้นน่ะเราเป็นแฟนกันตอนหนูเจ็ดขวบพี่ซีจำหนูได้ไหมคะ
ภาพช่วงนั้นมันเบลอๆเพราะว่าพี่น่าจะอยู่ในคุกอยู่ค่ะตอนนั้น <laughs> พอคบเด็กเจ็ดขวบจะบ้าเหรอเออ
ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
จ้าโอเคกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
อากาศหนาวลอยผ่านพ้นไป เธอจะรู้ไหมว่าความคิดถึงไม่เคยจาง
กลิ่นอายเธอ กลับลอยหวนมาแค่ได้หลับตาก็เออ
ในวันที่เธอยิ้ม
Love your smile
โอบกอดที่แสนหวาน
holding me tight
มีเธอและมีฉัน
Baby come back to me
และเป็นไปได้ไหมที่เรานั้นจะย้อนและกลับมารักกัน
ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ ช่วยกลับมารักกันได้ไหมจะนานเท่าไรก็รอ
ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ อ๋อละน้อยแฟนเก่า
เปิดฟังเพลงที่เธอชอบฟัง
เพราะฉันคิดถึงความหลังทุกครั้งที่มีเธออยู่และเธอเองจะเป็นยังไงอยากรู้ Oh baby ooh
ในวันที่เรายิ้ม
Love and your smile
อ้อมกอดที่แสนหวาน
holding me tight
มีเธอและมีฉัน
Baby come back to me
และเป็นไปได้ไหมที่เรานั้นจะย้อนและกลับมารักกัน
ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ ช่วยกลับมารักกันได้ไหมจะนานเท่าไรก็รอ
ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ
เอาละน้อยแฟนเก่าถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะยอมวิ่งให้ตีนแตกจะยอมวิ่งให้ขาแหลก
แต่ถ้าเธอบอกว่าวันนี้มันสายไป
จะยอมรับความเจ็บและจะเก็บ
เธอไว้ในใจ ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ กลับมาหาฉันหน่อยได้ไหมเป็นไปได้ไหมขอร้อง
ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ
โอ้ละน้อยแฟนเก่า ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ กลับมาหาฉันหน่อยได้ไหมเป็นไปได้ไหมขอร้องขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ โอ้ละน้อยแฟนเก่า
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ B Story Garden Cafe and Restaurant นะครับ ชิลมาก มีทั้งกาแฟ มีทั้งขนมหวานของคาวของหวานอะไร ได้ครบทุกอย่าง มีทั้งแบบฝรั่งแบบไทย อร่อยมากครับ อย่าลืมแวะมาเช็คอินกัน จะมาแบบครอบครัวหรือจัดงานส่วนตัวก็ได้นะ ผมว่าบรรยากาศดีสนุกสนานแน่นอนนะครับ มีความเป็น private สูงมากนะครับ มาที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ B Story Garden Cafe and Restaurant ครับ ขอบคุณมากครับ